สะใจเธอแล้วใช่ไหม สะใจเธอพอหรือยัง รักที่เธอทำพังเธอยังไม่พอใจอีกใช่ไหม หรือจะฆ่าฉันให้ตาย ให้ฉันสิ้นลมหายใจอยู่ตรงนี้ สะใจไหมคนดี ด้วยวิธีที่เธอต้องการกฎของคนแพ้ คือต้องดูแลตัวเองให้ไหว และต้องห้ามร้องไห้ ไม่ใครเขาเห็นน้ำตา เพราะคนที่แพ้ ไม่คู่ควรดูแลใครเขา คนแพ้ต้องยอมทนปวดร้าว ห้ามอ่อนแอ ถึงแม้จะเจ็บสักเท่าไหร